หลับต้นออก
อันพูดสองร้อยตอนนี้จานละร้อย
เห็ดห่านเนาะ
เจ้า
ครับ
ซาวบาทซาวบาท
เจ้าค่ะค่ะเจ้า
ครับ ดูฉ่ำๆเลยเนาะ
เอ็นเด้งๆเลยเนาะ
สวัสดีที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็วันนี้มี ตลาดนัดนะครับก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันกับคุณเอียงครับทักทายเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ปามาแอวกาดแรงหน้าอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าจังหวัดเชียงใหม่มี
ครับ
ยามเย็นวันศุกร์
ครับ
ทุกเย็นวันศุกร์ก็จะมีตลาดนัดตรงนี้นะเจ้า ของป่าของขายของกินเยอะมากนะหาของกินแล้วไปที่
มี ได้เลย
เราจะอ้วนไปด้วยกันเจ้าป่ะ
ใจเย็น <laughs> กินพอดีพอดีก็ทุกๆวันศุกร์ก็จะมีตลาดนัดแบบนี้นะครับโอ้โหผู้คน แห่มาซื้อของกินกัน เสื้อผงเสื้อผ้าของใช้ต่างๆส่วนใหญ่เป็นของกินเนาะครับ
หน้าอำเภอจริงๆเลย
โอ้โห ยามมืดฟ้ามัวฝนนะครับนี่
พ่อเขาบอกว่ามันก็ดีกว่า
ไป
เหมือนฝนนะคะไปที่ดู
ใช่ตอนนี้มืดฝนนะครับมืดฟ้ามัวฝน ตามมาดูของกินแม่ค้าพ่อค้าก็ยังขายของกันอยู่นะครับ
โอ้โหไปที่ของขายเยอะมาก
ครับ โอ้ของเยอะเนี่ยครับ เริ่มมา พอแอปเนาะ
แอปบราซิลครับ
แอปปลาซิว
แอปบราซิล
ครับ ปลาซิวเนี่ยผลไม้
ปลาซิวกับกุ้ง อ่าของปลาก็มี
โอ้เจอของป่าหนอนะครับ
ตรงนี้หน้าหน่อเจ้าหน้าฝนพูกกันหน่อไม้เนาะ
ใช่
กินก็เจ้า
หน่อไม้
หน่อต้มก็มีหน่อหวานก็มีหน่อดิบอะลูก
โอ้ไก่เมืองก็มีเนาะ
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้า
จักข้านเนาะ
เจ้าค่ะค่ะเจ้า
ครับ
ลูกบ้านไหนมานี่แม่
ปลาคานี่ลูก
เอาบ้านปลาคาเนาะ
ปลาคาเนาะ
เจ้า
ของปลาก็มีเนาะ
อันนั้นเมืองเป้า
เอาเบอร์ป้าขาว
อ๋อนี่
แม่ลูกเป้า
โอ
ห้าบาทเจ้า
้ เห็ดห้า
เฮ็ดห้า
ไก่
ของแท
ลองเจ้า
้
เห็ดไข่เห็ดห้าเห็ดตับเต่า
โลตะได้แม่ขายอ่ะ
อันนี้อันพูดสองร้อยตอนนี้จานละร้อยไก่ผู้
ไม่มาขายถูก
ครับ
ขนาดถูกเขายังไม่กินตอนนั้นละเหย
โอ้ฝนมาละฮะ
ครับ
มาเดี๋ยวเอาก็แม่ช่วยแม่สักถุงบ่
โลสองร้อยเองน่ะ เออขยะก็เห็ด
ได้แม่เลยตัวเดียวแม่ เจ้า
แอปเนาะ
ไก่ไก่ผู้ เจ้า โอ้ยแม่เอาสักตัวไก่
เดี๋ยวเดี๋ยววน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 
เอาเงิน
ครับเดี๋ยววนมาแล้วครับโอ้ฝนมาแล้ว
มีแต่กันนะลูกเจ้าถ้าตั้งใจมาแล้วลูกเนอะ
โลสองร้อยนี่ถูกขนาดนะอีหวก
อีหวกหรือลูกออส
เก้าแหบเก้าเจ้า
คนอันของแม่เขาเดือนสิบก่อน
มาแล้วมาแล้วโอ้โหไป
สิบนะแม่เขาเรียกเดือนสิบ
เดือนสิบไก่ออกใกล้เข้าภาษาป่ะ
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับก็ช่วงนี้มากับฝนเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ชิ้นแน่น
นี่
ของทอดเอาไหม
หมูทอดก็มี
อกไก่ทอดหมูติดมันนะครับ ครับได้ได้อยู่ครับ
เหนียวเนาะ
ครับไก่
ขนมก็มี
ครับ ขนม
เข้าเซเว่นเข้าห้างอะแม่
อ่ะ ปลาเส้นทอดนะครับเส้นโต
ใช่ค่ะข้าวต้มผัดกะทิค่ะ ไส้กล้วยน้ำว้าผสมถั่วดำเลยค่ะ แล้วก็มีขนมใส่ไส้ค่ะ
เลงก่อน
ครับเล็งก่อนเล็งก่อน
โอ้ กินนักขนาดไปที่
โอ้ละลานตาเนี่ย ของกินสุกของเมืองเหนือ น้ำพริกเนาะ ครับ ฟาง
โอ้ปลาโถ หมดแล้ว
มาแล้วฝนย้อยแล้ว
ใน YouTube นะจ๊ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้า ซื้อของกินกะ เจ้า ค่ะ
สิบบาทค่ะ
ไปเดินต่อ
เย็นๆเลยจ้าสิบบาทสิบบาทนะคะ ทุกอย่างสิบบาทค่ะ มุกแถมฟรีนะ
โอ้โหคนเยอะมากเลยเลิกเรียนเลิกงาน
ส่งแล้วโอ้รถคันนี้จอดตรงนี้ได้เลย
เลิกเรียนเลิกงาน
จอดนี่เลยบอก ออกเพื่อจะออกได้ก่อน
มาซื้อของกันโอ้
โอ้ ของป่า
ครับ
หน่วยอย่างนะ อย่าง
ปอกแปกปอกแปกแล้วฝน ใจเย็น
ฝนอย่าเพิ่งตกนะฝน <laughs> ใจเย็นกำลังเพิ่งเริ่ม
ขนมจีบ
ขนมจีบก็น่ากินนะครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับผม
ใช่
บ้าบิ่นกัน
ทองม้วนสด
ข้าวเหนียวปิ้งโอ้นี่น่ากินนะนี่ของแม่ของยายเนี่ย
ผัดไทยเนาะ
พอจะได้เจ้า
สิบบาทค่ะ
โอ้ห่อสิบบาทไม่แพงอ่ะ
ไม่แพง
ได้ของกินละ
เส้นเส้นไปกินสักหน่อย
ครับ
อันมันเป็นเส้นสดนะลูก
เส้นสดยายทำเองเนาะ
ค่ะค่าซื้อเหมือนกันนะแต่ เคยเคยใช้
ทัดเอง ทัดเองเลยเนาะสูตรคุณยายนี่รับประกันนะคะไม่ฝนเลย สู้ๆเนอะเดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวเขาประกาศพายุแล้วเนาะ
ครับ
คนก็ยังสู้กันหมดนะนะ
อ่ะซื้อสองห่อเนาะสามบาท
มาแล้วฝน
ครับขอบคุณครับอ่ะขายดีขายดี มาแล้วมาแล้วอ่ะแข่งกับฝนครับ เพิ่งได้ผัดไทยเนาะ
นั่น
โอ้สวัสดีครับเจอกันทำแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
มาฝนฝนตกพี่
มากับฝน
มากับฝนครับแม่นครับถูกต้องครับ
มากับฝนมากับฝน
มากับฝนพอดีครับ
พ่อค้าร้านทุเรียนร้านประจำนะดูคลิปที่แล้ว
อ่าพ่อค้าร้านทุเรียนของเราใช่
ครับผมมาแอลของมา
นะ
ใช่
แอลของครับ
ทุเรียนล้ำขนาดเนอร์
มาอุดหนุนร้านทุเรียนได้เนาะ
ขอบคุณครับพี่
หน้าอำเภอเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับผม
ขายดีขายดีครับ
ขอบคุณครับเดินแอลกันพี่เดินแอลกันครับ
ครับเดินเที่ยวก่อนนะครับ
โอ้วันนี้เขา โหน่ากินนะพี่
ครับ
ข้าวคลุกกะปิโอ้
น่ากินเนาะ
มาละผลตายแล้ว
ฝนมา
เอาชุดหนึ่ง
อ่ะข้าวคลุกกะปิแล้ว
ได้จ้ะ
โอ้ยมันทำน่ากินนะอันนี้อย่างคะนี่
กันครับ ใช่
นั้นเอ่อข้าวเหนียวทุเรียนชีสเค้ก
อ๋อ โอ้โห
ข้าวเหนียวทุเรียนชีสเค้กโอ้โห
ฉ่ำๆมากทุเรียน
ครับ
ฉ่ำจริง ดูของหวานตัวของข้าวก็มีนะ
โอ้ของคาวก็มีของหวานก็มี
ครับ หิวข้าวครับ
ครับผมครับผม
เดินแล้วหิวข้าวก็เลยขอสักหน่อยนึงค่ะ
นั่นนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหอบก็ไก่แล้วเนาะ
ห้าม
มาได้แล้ว
ครับ
เฮ็ดหอบไก่แล้วเนาะ
แม่นกินอย่างอื่นของเนาะ
ดำล่าดำล่าช่วงเนี้ย
ครับ เดี๋ยวนี้ลิตรลิตรเจ็ดสิบแปดสิบอะเดี๋ยวนี้
แมนถูก
กินร้านนี้ห้ามกลัวอ้วนเด็ดขาด
มาครับฝน
ให้จุกๆเลยกล่องเท่า
ครับ
คนจุ่มคนเย็น
ไหร่จ๊ะ
กล่องละห้าสิบ
<laughs> เนาะ
คนจุ่มคนเย็นป๋า
เดินดูต่อครับ ของกินสุกของกินเมืองเหนือหลามบอล คั่วหน่อส้มนะครับ
ยายลาบหมูด้วยนะ
นี่ปูอ่อมนี่
นี่ไม่ได้กินเมื่อแล้วเนี่ยแกงปูนา
โอ้แกงปูนาถุงยี่สิบบาท
แม่
ถุงซาวบาทนะแม่เนาะ
เอาอันนี้ถุง
เจ้าสาม
น่ากิน
กิน
ถุงห้าสิบครับเอารวมกันได้
ขนาดเลย
แปลงยากแปลงเย็นนะนี่
ครับ
มาได้กินเมิน
เอาอย่าง
เจ็ด
แล้วเนี่ย
เดียว
สิบกันลูก
แกงปูนานะไม่ได้กินนานมาก
อู้ ก็ได้ละซาว
เจ็ดสิบกัน
ยังไงเจ็ดสิบ
กิโลเจ็ดสิบ
ปูกิโลเจ็ดสิบแกงในหม้อ
โอ้
<laughs> พอจะได้เนาะแม่เนาะตามตามเอาน้ำมันมันมาแล้วก็มาเจียวใส่ไข่
ครับ
ดูดูจะรสชาติเหมือนปอเขาแยกอ่ะอะไรปูอ่องก็น่ากิน
ครับ โอ้ก็น่ากิน
เจ้า
ใครดีใครดีครับแม่ครับ
อ่า
ใส่กรอกอีสานหอมๆเลยนะครับ อ่ะแหนมก็มี
ไปไปไหนต่อดี
ส้มตำ
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่จ้ะ น้ำพริกน้ำพริก
โอ้โหสวนน้ำพริกนะครับ หลากหลายน้ำพริกเลย พริกอ่องเผาหมูสับ
ดูก่อนได้ค่ะ
ไปเดินตรงไหนต่อไปเลยครับ
แซ่บเลย โอนไปลาบลาบ
ครับโอ้ลาบลาบ ซาเนาะ ลาบหมูลาบควายอ่อมเนาะ
จ้า
อ่าใช่แล้วจำกันได้เหรอ
ยายมาตลาดนี้เจอกันอีกแล้ว
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจำได้เหรอเนาะ
ทำไมจำได้
<laughs>
เก่งจังเลยมีซามีลาบควายลาบ
เออจำกันได้ดีใจ
เน้นเนื้อเน้นเนื้อ
ครับ
ลาบต้นอ้อเจ้าเดียวเจ้าเดิม
ครับนี่ยำหนังยำหนังโอ้โห
ยำหนัง
ยำหนังก็น่ากิน
มาล่าเลยหมูย่างแล้วเนาะ
ครับ ครับได้หมด
สวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับใครดีใครดีครับ
ครับผม
โอ้ยาวไปนู่น
ครับโอ้ไส้อั่ว ไส้อั่วต้นตำรับเส้นละยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวอาแยกนี่ให้ลูก
โซน แซลมอนก็น่ากิน
มีเผือกมีอย่างตัวนะ
ครับ
ยำดอง มะเขือดองมะเขือพวง
อ๋อ ครับ
ได้เอง ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบปลาทู ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ ปลานิล ทับทิมสดๆซื้อกลับบ้านไปทำอาหาร แต่ละซุ้มก็
โอ้ไส้ทอดไส้ทอดเจ้าเดิมหรือเปล่านะไม่ใช่
หลากหลาย โอ้ ไส้ทอดเหรออืมโอ้คนต่อคิวเยอะมากเลย
หอมขนาดเลยไปดูอะ
ครับ
ฟักทอง ฟักทองดอยเจ้า มะกรูดนะแม่เนาะ
เจ้า
เป็ดตุ๋นนะครับ
มาเอง
เป็ดตุ๋นมีหมูแดงหมูกรอบนะครับ โอ
แม่เป็นแม่พูดไห้นมาน่ะ
เห็ดลมเนาะ
เจ้า ตั้งใดมา
เห็ดลม
ตั้ง
ยอดมะขามหน้าไปซ่าเนาะ
เจ้ายอดมะขามขาย
ครับ
เฮ็ดทานหั่นเฮ็ด
มีโซนเห็ดนะครับ
เฮ็ดทานน้องนี่ได้บรรยากาศนะเนี่ย
อันนี้เห็ดถ่านใช่ไหม เห็ดถ่านเนาะ
เจ้า
ซอกคนเดียวเนาะ
แม่ชอบตั้งใดมานะแม่
เจ้าคนเดียว
โอ้ซอกเก่งเนาะ
โอ้บนห้วยของไข่ว่าออกแล้วเห
บนห้วยของไข่
อ๋อบนห้วยห้องไข่โอ้
รอของไข่อ่ะ
ยังมีเนาะเห็ดเนาะช่วงนี้ครับ
เจ้า
นะ
ไปเก็บคนเดียวเนี่ย
โซนของธรรมชาตินะครับเห็ดหน่อไม้นะครับป่า
แม่ฝนตกแล้วเอาช่องมาฮะช่องน้อยมาละ
ครับ
เอาไม้
ทอดมันปลาจิ๋ว
เอาถุงหนึ่งค่ะ
อ่าถุงหนึ่งแล้วกันครับถุงครับ ครับ
ซาวบาทซาวบาท
สามบาทเท่านั้นครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ครับขายที่ไหนมั้งครับเนี่ย
อ่าถนนคนเดินสันกำแพงเค
อ๋อ
โอ้มานี่เลย
มาร์เก็ต เคมาร์เก็ต
ครับ
โอ้ข้างในเมืองเข้าไป
อ๋อ
ครับ แล้วก็เนี่ยนิมานซิกก็ไป
ดู
แยกกัน
ครบเจ็ดวันหรือยัง
ครบแล้วครับ
อ๋อครับโอเค
ครบเจ็ดวันเลยครับ
อุดหนุนได้นะคะ
อ่ะใครดูใครดีคร
ปากกายัจิ๋ว
บ ได้แล้วทอดมันปลาจิ๋วนะครับ
ถนนคนเดินวันเสาร์อะครับ
โอเค
เจ้า
สันกำแพง
มันสาวสักกะแพงอีก
เจ้า
อาชิม
อร่อย
ลำป่ะ
อืมร้อนขนาด
ลำ
อืมกลมกล่อมขนาดไปที่
เอาไว้เป็นแก้มๆเนาะ
ลำค่ะ
ร้อนแท้
ครับรำไปว่าอร่อย
ต้องจิ้มเลย
ครับ
อืม ป่ะ
ไป ผัดไทยนะ ส่วนน้ำพริก
เอาอันนี้ชุดหนึ่ง
โอ้คนชีพ
ให้ยายพร
มีข้าวละครับ
กินหลายอย่างเสี่ยง
เดิน เดินตลาดนี้ก็เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดนะครับเกี๊ยวหมูเด้งไส้แตก
ไปให้ยายพรชุดห้าชุดซาวบาทเองนั่นน่ะห้าชิ้น
ครับ
พิเศษเราทำเองกันแม่
เจ้าเจ้า
กระดูกมันฉ่ำเลยเนาะ
เอง
อันตัวกุ้งนี่ก็มีหมูเด้งด้วยนะ
ห้าชิ้นสามบาทได้แล้วครับ
แม่ เจ้า
ขายดีขายดีครับ
แม่
ส่วนแมลงไง
โอ้ผลย่างแล้ว ดีใจจังเลยเนาะ
<laughs> ผลไปแล้ว
โอ้ลาบปลา
ลาบไก่ลาบปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยสุกเด็บมีหมด
ครับ
กับคั่วก็มีนะซีฟิตกับคั่วถุงบะเล่น เคยกินอยู่เลย
ครับ
เค็ด
ต้มจืดไหมคะ
ก็น่ากิน
ต้มจืดสดๆ
มีซุปกระดูกค่ะ แล้วก็ต้มเลือดหมู หมูเด้งสาหร่าย ไข่น้ำหมูเด้งค่ะ
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยประเทศ
อันนี้เป็นเต้าหู้อ่อน
แอบสวนใช่ไหม
จ้า
<laughs>
เอาอย่างไปหอมก็ดี
ต้องเตรียมพร้อม
ปลาดุกฟู
สี่สิบห้า หลายอย่างนะ
อ่ะได้แล้วปลาดุกฟูสี่สิบห้าบาทเนาะ ก็ยังชายาตลาดแตกแล้วครับ
จ้าไป
ครับ ได้แล้วเดินต่อครับ
ไอ้ขุนต้มขม
โอ้
เอาอย่างนี้ครับ
ครับเนื้อเอ็นโคขุนนะ
ต้มขมหมด
ต้มขมต้มแซ่บครับผม
หอมๆเลยเนาะ
แค่หมูมีแล้วค่ะ
ครับผมมีหมูด้วยครับ
แค่หมูถุงหนึ่งก็ได
ครับผม
้ เอาไปกินคุยสอง
นี่ยำแบบปกติเนอะ
ถุงหนึ่งค่ะ
ยำหมูเนาะ
ห้าสิบเองเนาะ
ครับผมห้าสิบบาทครับ
ได้
ซาดไม่พ่อค้าเลย
จัดไปครับ
ถุงห้าสิบได้ตื่นไปอีกเลยนะไปที่
ครับ
เอ็นเด้งๆเลยเนาะ
ครับผม
ผลย่างพอดีนอนหน้าบุญบอ
ตามสั่งได้เลยนะคะ ต้มขมเนื้อนะคะ
นะลูกค้ามาละ
มาขอบคุณนะ
แซ่บๆเล
น้ำลายไหลเลย
ย
ครับ
เนื้อก็มีหมูก็มีนะเจ้า
ครับมีหมูมีเนื้อครับผม
ได้แล้วโทษนะ
อ่ะได้แล้วครับ
ห้าสิบบาทถุงมาเละมาเล่นน่ะ
โอ้โหหลายอย่างเลย
หมูยอ
หมูยอก็น่ากิน ยำหมูยอชุดละห้าสิบนะครับ
เป็นยำให้นะทุก อย่างก็แค่อยากมาของพี่
ครับ ไก่ย่างห้าสิบบาท
งานกำลังใจ
ครับผมเผ็ดพอดีครับ
น้ำซุป
ครับ
น้ำซุปหนึ่งถุง เจ้าเอ๋ขายดิบขายดี
<laughs>
มันเนาะเนี่ย ยังไม่รู้ปุ๊บ คุยกับเตียวกาดนะ สบายดีเนาะ แล้วก็ข้าวปลาน้ำซุป
หาปั่นไหมคะ
ครับมะพร้าวปั่น
กัดกัด
โอ้ยำขนมจีนก็น่ากินเนี่ย
ยำ ทุเรียน
เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดเลย
ลองไปลองก่อน เอาไปเอาชุดหนึ่งชุดหนึ่ง นี่มาเหมือนกันเหมือนก็ค่ะ
อันนี้เหมือนกันเลยครับ
เอาชุดหนึ่งค่ะฝากร้านๆก่อน
เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดครับตอนนี้ ท้องลงใช่ไหม
มาลงต้นน้ำทุเรียนเนี่ยแบบโอ้
ครับ
กัดอยู่
คลิปที่แล้วกินทุเรียนมาใช่ไหม
ต้องเอาไปลองกินหลายอย่าง
คลิปนี้มาเดินตลาดนัด
คุณเจ้าโอ้ของหวานก็มี
ชมคนเดินตลาดนัดนะครับ
เค้กสดๆเค้ก
อืม
ถูกถูก ซาบาทซาบาท แม่แอลก็ได้กันหน้าอำเภอเนอะ
ห่อหมกปลากายก็น่ากินนะครับ โอ้โห
บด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 
เคยรวมหอยทอดนะ ครับ
ได้นะคะถามได้นะคะ
เยอะแยะมากมายครับ
กินซุปก็มีนะเจ้า
ครับ พะแนง โอ้โซนนี้ก็น่ากินนะ <laughs> เห็นแล้วละลานตาเหลือเกิน ครับ
อำเภอดอยสะเก็ดห่างในเมืองนะครึ่งชั่วโมงเอง
ใช่
ครับมาซื้อของ สรุปผลงาน
ครับ
เดินแป๊บๆครึ่งชั่วโมงเจ้านี่ยำขนมจีนขนมจีบสปาของกินต้มแซ่บ พี่เบียร์เราต้องไปจิ้มมานี่นี่ข้าวคลุกกะปิมาแอลกันได้นะเจ้าไม่ทุกวันศุกร์นะตลาดของขายเยอะมากเอาอุดหนุนเจ้าบ้านแล้วก็
ครับ
มากินของลำๆกันได้เจ้า
คร
ตลาดันัดหน้าอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าไป
บ
ไปกินกันดีกว่า